สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวครับคำม่วนครับ พอดีมาพ้อรถงามครับ ของทีมงานบุญรักษาครับ สวยครับสวยรถคันนี้โอ้ยางงามครับ ผมเห็นจอดอยู่นี่แหละ เพิ่นสิล่อไปใส่ของบ่ครับ โอ้สวยสวยครับ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมครับ เยี่ยมชม พามาเมืองหยังครับปฏิเมืองมื้อนี้คือ รถหมู่ผมมันเป็นรถปูนเต่าครับ มันสิมีความแตกต่างเด้ แตกต่างหม่องใดครับว่าที่นี่แตกต่างหม่องที่ว่า หลายคนเพิ่นว่ามีครัวข้างหางเพิ่นว่าเพิ่นมักเมืองครัวข้างหางครับ คือจังหมู่ผมจังซี่มันสิเป็นโล่งๆเนาะ มันสิมีหน่อยคันครับที่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นครัวไว้ แต่ว่าถ้ารถทีมงานคือจัง นี่คันนี้ครับคันนี้แหละคันที่ผมสิพามาเบิ่งนี่มันสิมีครัวข้างหางครับ ความรู้สึกเพิ่นว่า มันประหยัดบ่หรือบ่ประหยัด <laughs> หรือแบบใดเพิ่นไปล่องแบบใดเพิ่นจังมีครัวมีหยังครับ ครับ ขออนุญาตแล้วล่ะครับ ขอเยี่ยมชมครับครัวข้างหาง โอ้ยขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อ ป๊าด ถือว่ามาปิกนิกเลยตัวนี้ เฮามาเรียนจังไดเฮาคือเฮาได้เฮ็ดครัวแบบนี้ครับ
รถตกข้าง
โอ้ส่วนมากมันเป็นรถตกข้างบ่
จ้ะ
คือจังนี้เฮามานี่เฮาสิได้ลงมื้อใดนี่ สิได้ใส่มื้อใดใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
ก็ว่าวันจันทร์พุ่นละ
วันจันทร์มื้อนี้วันอาทิตย์มาจากมื้อเหรอ
2 มื้อ 3 มื้อแล้ว
2 มื้อ 3 มื้อโอ้ถึง <laughs> อันนี้เฮาแพ็คมาแต่ไทยเลยแม่นบ่ครับ
แม่นบ่แม่น
โอ้ขออนุญาตเด้อเฮาไปเรียนนี่หยังนี่
โอ้อันแล่นกระทิงแดงมา
อ๋อแน่นอนบ้านนี้กว่าสิไปลงอีกแม่นบ่
แม่น
เอาหมู่ผมจังซี่มันบ่มีเวลาเลยถึงสิซื้อไว้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ มันคนละอย่างเนาะ
แม่น
โอ้ขออนุญาตเด้อครับ เบิดแล้วบ่เสบียง
เบิดแล้วบ่มี
เบิด <laughs> โอ้เป็นตู้เย็น
ตู้เย็นเปล่าแล้วตอนนี้ล้างรถน้ำแข็งแล้ว
คือแต่ว่าได้ใส่วันจันทร์นี่คือ
ออกแล้ว
ยากแล้ว <laughs> ยากแล้ว
ออกอยู่
โอ้เอามีระเบิดพร้อมตัวนี่
มีเบิดแล้วเครื่องครัว
ป๊าด
หากิน
ตาเราแท้ๆจะไปสัมภาษณ์ตาเราอยู่ตาเรา คือสิบ่ค่อยอยากมักอยู่บ้านปานใดเนาะ
จักสิอยู่เฮ็ดอีหยัง
เนาะ เขาไปแบบนี้เขามันก็ถือว่ามีความสุขอีกแบบบ่
หาซอยได้ก็หากินไปสักวันพุ่นละมื้อใดบ่ไหวพุ่นละกลับบ้านเฮา
อันนี้ก็บ่ได้ถือว่าจังใดล่ะ บ่ได้ถือว่าลำบากปานใดเนาะคิดว่าบ่ลำบากก็บ่ลำบาก
ลำบากอยู่แต่แล้วมันบ่ได้การได้งาน
โอ้อยากเรียนคือกัน บ่แม่นว่าแม่ปิกนิกบ่นี่ <laughs> ก็ยังอยากมีอยู่อยากมีอยากเรียนงานอยู่ โอ้รอบหนึงนี่เว้าง่ายๆคือรอบหนึงนี่อาทิตย์หนึงนี่
อาทิตย์หนึ่งจ้ะอาทิตย์หนึ่งล่ะ
รอบหนึงอาทิตย์หนึ่งป๊าด
บ่เฮ็ดกินก็บ่ไหวเด้เนาะมาซื้อเพิ่นแหม
เพิ่นว่าบ่เฮ็ดกินก็บ่ไหวเพิ่นว่าบาดนี้ถ้าสมมุติว่าผมอยู่ผู้เดียวเอา ถ้าผมอยู่ผู้เดียวเนาะ ถ้าสิซื้อป่นถ้าสิกินป่นปลาทูเอา
พูดเดียวเพิ่นผู้เดียวมันต้มมาม่ากิน
<laughs> ปลาทูเก่งนี่ก็35แล้วแม่นบ่
โอ้ย50 60 พุ่น
50 60บักพริกอีหยังเนี่ยมันบ่ได้เลยครับมันบ่ได้เลยมันบ่ได้ถือว่าประหยัดเด้เนาะ
บ่แล้วบ่ได้ถือว่าประหยัดเด้ก็ถือว่าเราได้ทำกินเองอะนะ
เออ การเฮ็ดครัวเนี่ยบ่ได้ถือว่าประหยัดครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาแบบ
เราทำกินเอง
จั่งสิเฮาสิไปซื้อไสล่ะแม่นบ่
แม่น
เออถ้าเป็นรถตกค้างเนาะ
เออ
ถ้าคือจั่งสิไปแบบว่าผ่านได้เนี่ยเอากับข้าวจานหนึ่งก็บ่เกิน40-50 บาทเนาะ
แม่น
ก็แล้วโลด บ่ต้องมายุ่งยากแต่ว่าจั่งซี้คือว่า เฮาสิไปไสล่ะเฮาสิไปซื้อไสล่ะ
บ่มีหม้องซื้อเด้เรากินคือเพิ่นบ่เป็นเด้
เออ ตกค้างก็จักสิมากินเฟือมันสิอุ่นท้อง <laughs>
เบอร์สามเวลาอันก็บ่ไหวแล้ว
ครับครับแม่นแม่นแม่นเฮากินเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็ถือว่ามันถูกปากเนาะ
เออ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
กินพริกกินแก้วไปซะแล้วผู้เฒ่าเนาะ
ผู้ลางคนนี่ ชีวิตคือว่าเดะ กว่าเพิ่นสิออกไปหา ใช้ชีวิตแบบเราได้นี่ คือเพิ่นเฮ็ดงานในออฟฟิศเนาะ
อืม
เพิ่นต้องรอเกษียณอายุพู้นเดะครับ
แม่น
แต่เรานี่บ่ ไปได้ทุกมื้อ <laughs> ไปปิกนิก
เกษียณบ่ได้เด้นี่
เกษียณแล้วถือว่าเกษียณแล้วเรามาปิกนิกได้นี่เราอย่าไปคิดว่าเราหาเงิน <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด วันจันทร์ว่าติครับสิได้ขึ้นนั่นนี่
อืม
อืม
จันบ่ได้ก็คือกลับบ้านเราซั่นแหละ
คือข้ามไปได้บ่
ก็ข้ามกลับได้
ข้ามกลับได้มันมารอหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น
เสบียงก็เบิดแล้ว
เบิดแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
<laughs> โอ้นี่เขา
เราแต่น้ำแข็งน้ำเพิ่นมื้อเช้าก็บ่ทัน
อืมอันนี้เอากินข้าวเจ้าครับถ้าข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ก็ ข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเจ้าข้าวเหนียวมันเบิดเด้ อยู่จนข้าวเหนียวหมดหรอ
อ๋อ แล้ว <laughs> แล้วเช้านี้ได้หยังกับข้าวครับมื้อนี้
มันไข่ต้มหมดแล้วมึงส่ง
แล้ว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 เบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วอันก็เอิ้นอิหยังโดด
แม่น
ก๊อกสุดท้ายแล้ว
แม่น
จากไข่ต้มมื้อนี้อาจแลงๆสิได้กินมาม่า
มาม่า
<laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด
โอ้บ้านเพิ่นยังแข็งกว่าบ้านเฮามาที่
<laughs> บ้านเพิ่นหายากบ้านนี้ครับหาปูหาปลานี่จักเบ็ดนี่เฮาไปใส่ไสนี่
บ่ได้ใส่แล้วหน้านี่
โอ้เตรียมไว้
จ้าเตรียมไว้
อุปกรณ์หากินนี่มีแต่เบ็ดบ่บ่วงบ่มีบ่
มีเขาเจ้ากันแล้วแต่หมู่เขาเจ้าบางเที่ยร่วมกันก็ผู้หนึงมีเบ็ดผู้หนึงมีแหเนาะ
โอ้
อันนี้เขาเจ้ากลับไปหลายแล้วนะมื้อ
โอ้ทีมงานเฮานี่มีเครื่องหากินเครื่องครัวนี่เกือบทุกคัน
แม่น
มาผู้เดียวก็ต้องมีคือกันตินี่
ก็มีเด้เพิ่นมาผู้เดียวอันนั้นเพิ่นบ่มีหยังดอกอะเพิ่นต้มมาม่ากินเพราะว่าเพิ่น
เออเว้าง่ายๆคือว่าบ่มีหยังก็ต้องมีแบบเตาแก๊สจังซี้
แม่นค่ะแม่น
โอ้เตาแก๊สพอได้ต้ม
เตาแก๊สมีเครื่องครัวก็บ่ซั้นก็บ่ไหวแหม
มันคนละอย่างเนาะคนละอย่าง
คนละอย่างกับหมู่เจ้าเด้
ครับ
หมู่เจ้าไปกลับเนาะมื้อหนึ่งหลายอันรอบหนึ่งออกเลยจั่งซี้นะ
ครับ
อันนี้มานอนมื้อบางเที่ยเป็น
สบายดีตาสบายดีโอ้แม่นสวัสดีครับสวัสดี <laughs> ว้าว ชีวิตหลังพวงมาลัยนี่จักปีแล้วจักปีแล้วฮะ
60กว่าแล้ว
60กว่าแล้วโอ้ยผมจอดรถกลางๆแล้วผมว่าอิจฉาแบบป๊อดมันเครื่องครัวเครื่องหากิน <laughs> อืม
พุ่นละยาม
ครับครับครับอาสละครับผมบ่รบกวนหรอกครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆให้เยี่ยมส้มมื้อนี้เยี่ยมส้มรถเยี่ยมส้มครัว
เออ
น้ำเขาก็บ่แม่นเบิดหรอบ่น้ำ
น้ำก็เบิดแล้วนะ
<laughs> อันนี้เป็นยังน้ำกินเด้เนาะ อืม ครบครับเตรียมพร้อมครับถ้าบ่เตรียมพร้อมบ่ได้ว่ารถมันคนละอย่างกับรถหมู่ผมครับมันสิไปส่วนมากมันสิตกค้าง คือว่าเพิ่นเว้าครับอาทิตย์หนึ่งก็ได้เที่ยวเดียวจังซี่ครับ มันก็บ่ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้ครับ สำหรับครับผมคลิปนี้ครับสำหรับ อีกมุมหนึ่งครับชีวิตของคนขับรถครับ อีกมุมหนึ่งครับสะท้อนอีกมุมหนึ่งครับ คนละอย่างกับรถหมู่ผมครับรถล่องครับอันนี้เพิ่นเอิ้นรถล่องแท้ของหมู่ผมก็บ่เชิงว่าล่องครับไปกลับไปกลับจังซี่ บ่มีเวลาเฮ็ดกินแต่ซื้อไว้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดกินครับ คือเพิ่นนี่ก็ต้องมันเวลามันว่างหลายเพิ่นก็ได้เฮ็ดกินครับ นั่นล่ะครับผมคลิปนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ